สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับคุณครูสาในวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องอาหารไทย4ภาคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมารู้จักประวัติความเป็นมากันก่อนค่ะ อาหารไทยเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมานาน แม้จะมีเอกลักษณ์และความโดดเด่นจากส่วนผสมของสมุนไพร แต่อาหารไทยในแต่ละภูมิภาคก็มีความแตกต่างกัน เราจะไปกันที่ภาคแรกเลยนะคะ ภาคกลาง ภาคกลางเป็นภาคที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน และที่สำคัญยังเป็นที่ประทับของในหลวงรัชกาลต่างๆ อาหารในภาคกลางมักจะใช้เครื่องปรุงแต่งกลิ่นและรส เช่น เครื่องเทศต่างๆ ใช้กะทิเป็นส่วนประกอบของอาหารหลากหลายชนิด จึงทำให้รสชาติของอาหารมีรสเค็ม เผ็ด เปรี้ยว หวาน คลุกเคล้ากันไปตามชนิดต่างๆของอาหาร และเมนูอาหารของภาคกลางที่ครูสาจะแนะนำก็คือ แกงเขียวหวาน ผัดไทยกุ้งสด ต้มยำกุ้ง และห่อหมกค่ะ เราไปต่อกันที่ภาคเหนือค่ะ ภาคเหนือเป็นภูมิภาคที่อยู่ด้านบนสุดของประเทศไทย มีลักษณะเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน อาหารในภาคเหนือส่วนใหญ่จะนิยมนำพืชที่ขึ้นเองตามธรรมชาติมาปรุงอาหาร อาหารในภาคเหนือรสชาติจะไม่จัด ไม่นิยมใส่น้ำตาลในอาหาร ความหวานจะได้จากส่วนผสมของอาหารนั้นๆ เช่น ผัก ปลา และนิยมใช้ถั่วเน่าในการปรุงอาหาร และเมนูอาหารของภาคเหนือที่ครูสาจะแนะนำก็คือ ขนมจีนน้ำเงี้ยว ข้าวซอยไก่ ไส้อั่ว รับประทานคู่กับแคบหมู น้ำพริกหนุ่ม และน้ำพริกอ่องค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ภาคใต้ พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ติดกับทะเล อาหารหลักของคนภาคใต้ คืออาหารทะเล อาหารทะเลมักจะมีกลิ่นคาวโดยธรรมชาติของปลา หรืออาหารทะเลอื่นๆ ทำให้อาหารของคนภาคใต้ต้องใช้เครื่องเทศโดยเฉพาะ เช่นขมิ้น ขมิ้นเป็นสิ่งที่ช่วยในการดับกลิ่นคาว อาหารภาคใต้มักจะมีสีออกสีเหลือง อาหารภาคใต้จะไม่เน้นรสหวาน จะเป็นรสจัด เค็มจัด เผ็ดจัด เปรี้ยวจัด เครื่องปรุงเน้นที่กะปิ เนื่องจากอาหารของคนภาคใต้มีรสจัด อาหารหลายๆอย่างจึงมีผักรับประทานควบคู่กันไป เพื่อลดความเผ็ดร้อนลงค่ะ และเมนูอาหารของภาคใต้ที่ครูสาจะแนะนำก็คือ แกงไตปลา คั่วกลิ้งหมู และกุ้งผัดสะตอค่ะ และภาคสุดท้ายที่เราจะไปกันนะคะ ก็คือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน อาหารอีสานเป็นอาหารที่มีความเรียบง่าย เช่นเดียวกับวิถีชีวิตของคนอีสาน ในแต่ละมื้อจะมีการปรุงอาหารง่ายๆเพียง 2-3 จาน มีผักเป็นส่วนประกอบหลัก เนื้อสัตว์ส่วนใหญ่เป็นเนื้อปลา หรือเนื้อวัว อาหารพื้นบ้านอีสานส่วนใหญ่จะมีรสชาติออกไปทางรสจัด คือ เผ็ด เค็ม และเปรี้ยว เครื่องปรุงสำคัญที่แทบจะขาดไม่ได้เลยก็คือ ปลาร้า อาหารจะมีลักษณะแห้ง ข้น หรือมีน้ำขลุกขลิก และเมนูอาหารของภาคอีสานที่ครูสาจะแนะนำก็คือ ส้มตำ ลาบ น้ำตกค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน อาหารไทย4ภาคที่ครูสาแนะนำ น่ารับประทานทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ก่อนรับประทานอาหาร นักเรียนอย่าลืมล้างมือกันก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ